ปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับ ญี่ปุ่นเปิดตัวหน่วยงานด้านดิจิทัล หวังที่จะช่วยแก้ปัญหาระบบภาครัฐให้ทันกับยุคสมัยในยุคปัจจุบัน ญี่ปุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ระบบราชการเนี่ยมีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะเข้มงวด มีขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนนะครับ ไม่แพ้กับระบบราชการไทย แต่ละหน่วยงานเองเนี่ยแต่ละกระทรวงเองเนี่ยก็ทำงานแยกกันเบ็ดเสร็จนะครับ ประกอบกับระบบการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยแล้วก็ค่าตอบแทนเนี่ยที่ไม่จูงใจนักเทคโนโลยีเก่งๆ ทำให้หน่วยงานราชการเนี่ยขาดแคลนบุคลากรด้านดิจิทัล แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ทันต่อเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ด้านนายมาซาอากิไทระนะครับอดีตรัฐมนตรี กระทรวง ไอ ที ของญี่ปุ่นเนี่ยระบุว่า ตอนนี้ปัญหาของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีเทคโนโลยี แต่ปัญหาอยู่ที่ระบบราชการครับ ระบบราชการที่ไม่เอื้อต่อการทำงานในยุคดิจิทัล เขายกตัวอย่างนะครับ กรณีอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขญี่ปุ่นเนี่ยขาดบุคลากรด้านดิจิทัลที่จะมาพัฒนาแอปพลิเคชันให้มีประสิทธิภาพในการบริหารนโยบาย ตัวอย่างนะครับ กรณีแอปพลิเคชันของญี่ปุ่นที่จะแจ้งเตือนว่า เมื่อคุณเข้าใกล้ผู้เสี่ยงติดเชื้อโควิดเนี่ยเขาก็จะส่งข้อความมาแจ้งเตือน แต่ปรากฏว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยมีปัญหาครับ มีบั๊กไม่แจ้งเตือนให้กับผู้ใช้โทรศัพท์ในระบบ Android ซึ่งกว่าจะแก้ไขได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง สี่ เดือนเลยนะครับ สี่ เดือนเต็มๆ จากกรณีต่างๆเนี่ยทำให้นายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะสึกะ แล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ย ตั้งนโยบายเลยครับ ตั้งเป็นแผนการปฏิรูประบบราชการของญี่ปุ่นใหม่หมดทั้งระบบเลย ด้วยการทำการ Digitalization หรือว่าการบริหารจัดการด้วยระบบดิจิทัลทั้งหมดนะครับ เราลองย้อนกลับมามองที่ประเทศไทยดูบ้าง ทุกวันนี้เรายังเห็นนะครับว่ารัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยเวลาจะออกมาทำเรื่องของดิจิทัลเรื่องของการพูดระบบราชการเนี่ย ก็ ยังไม่มีการบูรณาการเป็นภาพใหญ่เลย แต่ละกระทรวงนะครับออกมาทำโครงการก็เหมือนการจัดอีเวนต์นะครับออกงานถ่ายรูปแล้วก็จบไป มันยังไม่มีการพูดถึงการแก้ปัญหาหรือการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างที่ต้องทำงานข้ามกระทรวง กรณีเนี่ย ก็อยากจะฝากถึงผู้มีอำนาจนะครับในภาครัฐของประเทศไทยเนี่ย ว่าท่านนะต้องเข้าใจหัวใจของการปฏิรูปจริงๆก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเสียโอกาสในระยะยาวเมื่อโลกทั้งหมดเนี่ยมันก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล สุดท้ายแล้วก็อยากฝากนะครับว่าวันนี้ญี่ปุ่นเนี่ย ที่มีโครงสร้างระบบราชการใหญ่โตแล้วก็เทอะทะเนี่ยเขาเริ่มแล้วในการที่จะปฏิรูปตัวเองปฏิรูปด้วยระบบดิจิทัล แล้วรัฐบาลไทยล่ะครับ จะเริ่มเมื่อไหร่ดี